ดู
คุยเอ้ย เฮีย
โรงพยาบาลศรีธัญญา
อะไร อะไร
หัวร้อนไหม
พี่ราม พี่ราม
ห้าลาบเป็ดลาบ เขาทำไมว่าอีสุนียีบานนรกส่งมา
อ่ะ ฝั่งซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เกิดดอ
อ๋อซ้ายมึงโอเค
ไอ้เหี้ยจากไหนอะกูบอกฝั่งซ้ายออกมาซ้ายไอ้เหี้ยนี่มันไม่ออกมาซ้ายอะ
วันนี้ว่างๆมาดูลิงบาบูนเล่นเกแกมครับเล่นกากกากกับสวนสัตว์ไปนะหนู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 
มันไม่ออกมาซ้ายกูอะไอ้เหี้ยมันไม่ออกมาซ้ายกูบอกให้ออกมาซ้ายสี่ตัว ไม่ฟังเลยอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโบ
สู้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 ไอลิงบาบูนอีซูนีนีนี่อาอาอา
ไอ้โบ ไอ้โบ โอ้โห เมากูอีกแล้ว
เขาบอกมันพี่มีบัตรต่อใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอ้โหไม่ตลกนะ
จะไปด่าเขาว่าอีซูนีฉายหยีทำไมกูไม่
ไม่ตลกนะกูไม่ตลกนะ
พี่ฟุกมี
เว้ย
เข้าใจ
บัตรใช่ปะ
เออ
เซ็งว่ะ
เขาบอกว่าจะ
แอฟริกาถามว่าสุนีไปทำอะไรตอบสุนีไปหานิโกเพราะสุ
ใช้ได้ไม่พอเพราะดำ
อะไรนะ
นีขี้เลี่ยน
เกินไป
เอ้ยก็อ้าว
สุนีใช่เงินนี่
พวกผมมันผิวพี่
ว้าวใช้แค่หมัดนะนี่ใช้แค่หมัดโดนต่อยเข้าหัวนะ
มัดอะไรดีเซิร์ต
ที่เสื้ออะไรเข้าหัว ลาเกอ
FC พี่ศรรามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะคะ
2,000 years later.
คุณเรื่องจริงนะ
โดเนท
ลามาแล้วจ้า เอ้ยแม่ง อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้นะ รอหนึ่งเขาหัวกระบาลโยก
อะไร ร่วงอะไร
ผมเห็นสุ
อุ้ย
เขาหัวไม่น็อก
นีโดนนิโกรรุ่งเล็บแล้วร้อง
อุ้ยไปออกไปได้ไงวะ
เออ
ครางออก
เขาหัว
มันไม่
มาเลย
ไม่น็อก
มันคือลิงจริงๆพี่
ดังมากที่ย่านรัชดา หาที่บ้านได้ไหมคะ
ยูขำหมอไม่ขำนะอันนี้ ไม่ตลกด้วย
อะไร
ยีโบอีซูนียีโบอีซูนี
เลิกได้แล้วบู ขำเพื่ออะไรบู
แต่มันฟี
ไอ้บู
ยีโบอีซูนียี
เมื่อกี้
ครับ
โบแม่มึงขายลูกชิ้นอร่อย
ขำทำไม
ไป
โอ้
ด่าแม่พี่เขาทำไมเขาเหนื่อยนะสตรีมให้
เฮ้ย
ว้า
มันดู
วคุยเอ้ยเฮีย โอ้
อะไร
เจ็บแม่ตายอีกแล้ว
เงินนายชาญโชคชานุสววรกุลรับยาช่องสองค่ะแอดโรงพยาบาล
เป็นว่าไอ้
อะไร
ศรีธัญญา
ว้าวหัวร้อนไหม
อะไร
พี่ราม พี่ราม
ห้าลาบเป็ดลาบไก่ลาบนกลาบห่าน
พี่ราม พี่ราม
อร่อยจังเลยโน 0.1
เฮ้ย
พี่ราม
พี่ศรามทำไมไอ้แสนดีชอบแอคว่าไม่ชอบเลยคิดเหมือนกัน
อุ้ยฉีกเสื้อมันฉีกเสื้อ
เหรอ
ไหมสุนี
จริงเหรอ
พี่รามผมให้พี่แก้ตัวพี่
เฮ้ย เสื้อขาด
พี่ราม
เฮ้ย
กีบมะม่วง
เฮ้ยเกิน ไปเลยทาซานภาคสอง
พี่ราม
เฮ้ยเหรอ
จริงพี่
ลาสุนียีโบโอโหนมยานาลา
เกิน
ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอ้โหดู
เน็ตเป็นเฮียอะไรวะ
เกิน
พี่ราม
พี่ราม
สุนีหีเล็กไอ้รามหำน้อย
ตอนนี้ผมจะให้อายุไปฝั่งนู้นไหมหรือ
ใช่
ควย
ยังไง
ผมจะให้เขาอยู่กับร่วมมือกับพี่อ่ะคอยดูดิจะ
ยาทารา
เอาไหม
ตึงขนาดไหนพี่
หายเลยว่ะ
อายุเขาบอ
อ้าว
เฮีย
กว่าอยาก
ไหวปะเนี่ย